บทที่สิบเอ็ดเช้าวันที่หกในห้องนอนของคุณแม่เป็นเช้าอีกวันที่โชแปงตื่นมาด้วยสีหน้าไม่ดีที่สุดในทุกๆวันที่ผ่านมา อาจเป็นเพราะปัญหาในใจของเธอและบาดแผลที่เธอ ยังคงรู้สึกเรื่องของผีสาวน้ำฝนวันนี้บนที่นอนของเธอมีถาดอาหารเช้าวางอยู่เป็นขนมปังและนมร้อนดูท่าว่าอุ่นเรือนจะขึ้นมาก่อนแล้วแต่เธอยังไม่ตื่นอุ่นเรือนที่ไม่อยากรบกวนคุณหนูของตัวเองจึงไปนำอาหารมาวางไว้ที่ข้างเตียงไม่รู้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วและไม่รู้ว่าที่ข้างล่างบาสมาถึงแล้วหรือยังวันนี้โชแปงไม่รู้สึกว่าอยากจะไปไหนหรือทำอะไรเธอกระเดือกขนมที่วางอยู่ข้างเตียงลงคออย่างลำบากยากเย็นไม่ใช่เพราะว่าขนมมันไม่อร่อยอุ่นเรือนไม่เคยฝีมือตกและถ้าเป็นอะไรที่อุ่นเรือนเป็นคนทำละก็ไม่มีคำว่าไม่อร่อยแต่ที่วันนี้รู้สึกว่าขนมปังนิ่มๆอุ่นๆก้อนที่อยู่ในมือนี้มันแข็งเหมือนกับ หินและเป็นหินที่มีหนามแหลมขรุขระก็เพราะว่าสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ของโชแปงเองสั่งให้เป็นไปแบบนั้นขนมถูกเคี้ยวเอื่อยเคี้ยวเอื่อยอยู่ในปากไม่รู้รสชาติไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังเคี้ยวอะไรอยู่แม้แต่ว่าต้องลุกขึ้นไปแปรงฟันก่อนจะกินเธอยังลืมเลยโชแปงมองออกไปนอกหน้าต่างที่จริงราวกับว่าเธอจงใจมองไปให้ถึงสวรรค์ชั้นฟ้ามือที่เจ็บระบมเพราะว่าเธอกำมือตัวเองแน่นทั้งคืนไม่ว่าใครจะปลอบใจว่าอะไรมันก็เหมือนกับว่าไม่มีผลกับเธอแม้แต่น้อยไม่ว่าบาสจะพูดซ้ำไปซ้ำมาว่าเธอไม่ได้ผิดมันไม่ใช่ความผิดของเธอแต่ว่าโชแปงไม่คิดเห็นเช่นนั้น เธอมอบความผิดนี้ทั้งหมดให้ตัวเองโดยดุษณีในขณะที่ปากก็ยังคงเคี้ยวขนมอยู่มือก็ถือแก้วนมอุ่นๆที่แม่นมของเธอเป็นผู้จัดหามาให้สายตาที่มองไปยังไงก็ไม่ถึงสวรรค์เหลือบไปมองเห็นคนคนหนึ่งที่หน้าประตูใหญ่ของคฤหาสน์ หมอนี่มาทุกวันเลยแต่ก็ไม่กล้าเข้ามาเจอกับหนูงั้นเหรอถ้านายเข้ามาในนี้ก็ว่าจะอภัยให้สักหน่อยพอเห็นแบบนี้มันก็นึกโมอย่างไงก็ไม่รู้นายจะมาที่นี่ทำไมกันนะมิวสิก มิวสิกยังคงทำท่าทางเหมือนเดิมอาจจะเป็นอย่างที่โชแปงพูดว่านายคนนี้ไม่มีความกล้าพอที่จะมาขอโทษเธอและขอคืนดีกับเธอโชแปงยังเคี้ยวขนมปังคำแรกที่เธอกัดเข้าไปไม่หมดปากเลยเป็นเวลานานมาแล้วเจ้าขนมปังเปื่อยยุ่ยแหน่และหวานอยู่ในปากของเธอแต่ก็ไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกรู้สาอะไรนมที่อุ่นเกือบร้อนในแก้วใสยาวนั้นเธอถือมันราวกับว่ามันไม่มีความร้อนเลยเธอถือมันเหมือนกับว่าแก้วนมใบนี้มีอุณหภูมิเท่ากับห้องแบบนั้นถึงจะเป็นความร้อนนิดหน่อยแต่ถ้าถือ นานๆเข้ามือก็อาจได้รับบาดเจ็บได้เหมือนกันโชแปงกวาดตาไปทั่วบริเวณคฤหาสน์เธอมองไปที่บ่อน้ำที่เธอใช้คร่าชีวิตน้ำฝนสาวใช้ในบ้านเธอมองไปที่บ้านต้นไม้ด้วยความคิดที่ว่ากล่องไม้ที่เป็นกล่องสมบัติของเธอไปอยู่ที่นั่นได้ยังไงเธอพยายามคิดว่าเธอลืมเรื่องราวสำคัญและใหญ่โตขนาดนี้ไปได้ยังไงและมันก็ทำให้เธอคิดต่อไปว่ายังมีเรื่องอะไรหรือเปล่าที่เธอลืมไปเรื่องใหญ่อะไรที่เธอยังนึกไม่ออกโชแปงกลืนขนมปังลงคอไปอย่างทุลักทุเลเธอดื่มนมอุ่นที่ตอนนี้ไม่อุ่นแล้วตามลงไปอึกหนึ่งเธอวางของทั้งหมดลงบนถาด ที่ใส่พวกมันมาตอนนี้โชแปงคิดว่าอยากจะอาบน้ำและลงไปหาใครสักคนที่จะเล่นเป็นเพื่อนเธอได้เธออยากจะลงไปหาบาสที่อย่างน้อยก็ไม่ทำให้เธอเหงาก่อนที่จะได้คิดและทำอย่างอื่นต่อโชแปงมองเห็นความผิดปกติบางอย่างด้วยหางตาเธอรีบเพ่งมองไปที่สวนดอกไม้ที่เธอเพิ่งสั่งให้รื้อทำใหม่ต้นไม้ที่ยืนต้นตายอยู่ก็ยังคงไม่มีอะไรเปลี่ยนไปแต่ชิงช้าที่ควรจะอยู่นิ่งๆมันกลับแกว่งไกวไปมาเธอพยายามขยี้ตาเพื่อให้ไม่เกิดภาพหลอนและเพื่อให้แน่ใจว่าเธอนั้นตาไม่ฝาดแต่ชิงช้าที่แกว่งก็ยังคงแกว่งอยู่ต่อไปท้าทาย สายตาของเธอยิ่งนักโชแปงพยายามดูทิศทางลมและคาดคะเนความเป็นไปได้ที่ลมจะพัดแล้วทำให้ชิงช้าแกว่งแต่ไม่มีเลยวันนี้ลมสงบนิ่งจนน่าใจหายและชิงช้าก็แกว่งเองต่อเนื่องจนน่าขนลุกมันแกว่งช้าๆแต่ก็ไม่อยู่เหมือนกับว่าถ้ามีใครนั่งอยู่บนนั้นก็จะต้องเป็นคนที่เฝ้ารออะไรอยู่สักอย่างหนึ่ง เรื่องราวของผีสาวน้ำฝนแทรกเข้ามาในหัวเธอทันทีบางสิ่งที่รอคอยอะไรบางอย่างบางสิ่งที่ถ้าเป็นกลางวันจะมองเห็นได้ ยากเพราะบางจางและทะลุทะลวงบางอย่างที่ไปสู่สถานที่ที่ควรไปไม่ได้และติดอยู่บนโลกนี้บางอย่างที่เรียกว่าวิญญาณโชแปงเริ่มเหงื่อออกที่ใบหน้าและมือจริงอยู่ที่เธออยู่กับน้ำฝนมาก็หลายวันมันก็ควรจะชินได้แล้วแต่ว่าในความคิดของโชแปงนั้นเธอคิดว่าต่อให้อยู่กับผีมานานแรมปีก็อาจจะไม่ชินก็ได้และเธอยังคิดว่าของแบบนี้มันคงจะต้องชินเป็นตัวตัวไปถึงจะสนิทกับพี่น้ำฝนได้ง่ายๆก็ไม่ใช่ว่าเธอจะอยากสนิทกับผีตัวอื่นด้วยอีกความคิดเห็นที่กระอักกระอ่วนอยู่ในหัวใจของเธอก็คือความคิดที่ว่าผีที่กำลังแกว่งชิงช้าอยู่ตรงสุดขอบคฤหาสน์นั่นน่ะ จะเกี่ยวข้องกับเธออีกไหมและหรือเธอไปทำอะไรใครไว้หรือเปล่าโชแปงกำมือตัวเองแน่นเธอกลัวว่าอาจเป็นตัวเธอเองที่ทำให้ผีตนใหม่ที่ไม่ใช่พี่น้ำฝนติดอยู่ในภพนี้เธอภาวนาของอย่าให้เป็นแบบนั้นเลยโชแปงเดินเข้าไปอาบน้ำหลังจากที่มองชิงช้านั่นแกว่งอยู่นานยิ่งมองไปนานๆมันก็ยิ่งทำให้เธอรู้สึกหลอนมิวสิกที่ในที่สุดก็ไม่กล้าเปิดประตูเข้ามาในบ้านเดินกลับบ้านคอตกด้วยสายตาเศร้าๆโชแปงมองตามไปจนสุดสายตาการไม่ได้อยู่ด้วยกันทำให้เธอคิดถึงชายคนรักมากอาจพูดได้ว่าโชแปงในตอนนี้ให้อภัยมิวสิกไปแล้วก็เป็นได้เงื่อนไขเดียวของเธอก็คือให้มิวสิก เลิกขี้ขลาดหลังจากที่โชแปงอาบน้ำเสร็จเธอก็เดินลงมาจากชั้นบนอย่างไร้พลังและไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเป็นครั้งแรกที่เธอต้องจับราวบันไดวนสีทองที่เธอไม่เคยที่จะแตะต้องมันเลยบาสนั่งรออยู่ที่สุดทางเดินดูท่าว่าจะอิ่มหมีพีมันแล้วเธอเดินลงไปหาเขาแต่ก็ไม่ไหวที่จะสะดุดขาตัวเอง ด้วยความที่ว่าโชแปงในตอนนี้ไร้เรี่ยวแรงถึงขีดสุดเธอจึงไม่มีแรงขืนตัวและแรงต้านมากพอร่างกายของเธอโผล่ไปข้างหน้า และกระเด็นลอยออกจากบันไดถึงแม้ว่าเป็นขั้นต่ำๆที่ไม่ได้ห่างจากพื้นมาแต่ถ้าตกลงไปก็คงจะเจ็บหนักเหมือนกันดีที่บาสวิ่งมารับตัวเธอเอาไว้ได้ทำอะไรของเธอน่ะยายโง่เดินระวังหน่อยสิก็แล้วยังไงล่ะหนูตายก็ดีแล้วจะได้ชดใช้กรรมที่ทำไว้กับพี่น้ำฝนไม่ใช่เว้ยเธอตายแล้วพี่น้ำฝนเขาจะฟื้นขึ้นมาไหมล่ะ ไม่ฟื้นเห็นไหมเธอเองก็รู้ดีนี่นาแล้วแบบนี้ยังจะทำอะไรเรื่อยเปื่อยไม่ระวังตัวขอโทษทีต่อไปจะระวังนะว่าแต่เก่งนะรับหนูได้ด้วยไม่ใช่เรื่องตลกไว้ไม่ต้องมาหัวเราะเธอจะอยู่หรือจะตายคิดถึงคนอื่นเขาซะมังเซ่คนอื่นเหรอใครล่ะคนอื่นไม่เห็นมีใครเลย เธอมองไม่เห็นใครเลยจริงเหรอคุณพ่อก็ทิ้งไปไม่เหลียวแลเลยนี่ก็เจ็ดวันมาแล้วมิวสิกก็ขี้ปอดไม่เห็นมาง้อหนูสักทีชีวิตเธอมีแค่คนสองคนนี้หรือไงกันเล่าคุณแม่เสียไปแล้วนี่นานายจะให้มีใครอีกละบาสก็บาสไงเธอจะตายไม่ได้นะถ้าเธอตายบาสจะโกรธเธอมากๆเลยแล้วจะไม่มีวันอภัยให้เธอเลยด้วย นายนี่ดีกับหนูจังเลยนะบาสไม่รู้ว่าทำไมอยู่ใกล้ๆนายแล้วหนูถึงได้รู้สึกปลอดภัยนักทั้งๆที่เราก็เพิ่งรู้จักกันแท้ๆเลยเอาหน้า เอาเป็นว่าบาสเป็นห่วงโชแปงนะเคยห่วงเท่าไหร่ก็ห่วงเท่านั้น และจะไม่เปลี่ยนแปลงด้วยโอ้โหอย่างเท่เหมือนกับว่ารู้จักกันมานานงั้นแหละไม่รู้สิบาสรู้สึกแบบนั้นจริงๆนี่นาโชแปงจะบอกว่ามันเหยหรือเสี่ยวก็แล้วแต่จะพูดเถอะโอโอแย่เล่นไม่ได้เลยนะพ่อคนขี้ใจน้อยว่าแต่ก่อนอื่นปล่อยหนูลงเหอะอายนะอยู่ในอ้อมแขนผู้ชายแบบนี้ เชิดทำเป็นไม่เคยใหญ่โชแปงเอ๋ยก็ไม่เคยนะสิยะนายคิดว่ากับเรื่องผู้ชายหนูเป็นคนแบบไหนเหรอเอาเถอะเถอะบาสขี้เกียจพูดด้วยแล้วถ้าไม่เป็นไรแล้วเราไปเล่นกันดีกว่านะนายไม่เบื่อที่จะเล่นบ้างหรอไงเห็นชวนเล่นทุกวันเลยก็ผมอยู่คนเดียวมาตั้งนานนี่นาเธอจะให้ผมชวนคุณอุ่นเรือนเล่นหรือไงเธอจะบ้าเหรอ เออมันก็จริงเนอะปะงั้นปะจะไปเล่นที่ไหนไปเล่นที่สวนดอกไม้กันไม่รู้ว่าเสร็จแล้วหรือยังโชแปงมองหน้าบาสด้วยสายตาเหนื่อยเหนื่อยราวกับเธอจะบอกว่าไม่ขอไปที่นั่นได้ไหมแต่ว่าบาสไม่ได้ใส่ใจสายตาวิงวอนของเธอแม้แต่น้อยโชแปงที่เพิ่งจะเห็นอะไรที่ไม่ควรจะไปเห็นมาจากหน้าต่างข้างบนตอนนี้เธอจำเป็นจะต้องไปเล่นที่สวนนั่นอย่างเลี่ยงไม่ได้ เธอวิ่งตามบาสออกไปที่สวนดอกไม้พอถึงที่สวนเด็กทั้งสองถึงได้รู้ว่าการบูรณะซ่อมแซมระดับเทพของพวกคนสวนนั้นเสร็จสิ้นลงแล้วแม้ว่าตอนนี้จะไม่มีดอกไม้บานแต่เมล็ดพันธุ์ก็ถูกนำมาปลูกแล้วต้นไม้ต่างๆถูกยกมาประดับอย่างสวยงามไม่ต้องรอให้โตที่เห็นว่าจะเหมือนเดิมก็คงจะเป็นต้นไม้ที่ยืนต้นตายคนสวนบอกว่าไม่สามารถถอนออกมาได้สงสัยว่าจะอย่างรากลึกมากก็เลยต้องปล่อยไว้แบบนี้ แต่ถึงแม้ว่าต้นไม้ต้นนี้จะตายไปแล้วแต่ลำต้นที่ยังแข็งแรงและกิ่งก้านที่ใหญ่โตทำให้สามารถผูกชิงช้าไว้ได้และเล่นได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหักลงมา โหพวกพี่พี่คนสวนทำงานเร็วมากเลยเนอะเธอว่าไหมโชแปงอือก็ว่างั้นแหละเป็นอะไรไปอีกล่ะยังไม่หายบ้าอีกเหรอดูทำหน้าเข้าสิไม่ใช่ไม่หายบ้าเว้ยแต่ว่าคิดเรื่องอะไรเพลินๆอยู่นะแล้วที่ว่าเรื่องเพลินๆนะเรื่องอะไรเหรอ แล้วนายจะมายุ่งอะไรกับหนูเนี่ยบาสอยากจะเล่นอะไรก็เล่นไปเลยไปแหมหงุดหงิดจริงๆใช่สิบาสมันตัวยุ่งไม่เหมือนนายมิวสิกคนรักเก่าใช่ไหมล่ะคงจะคิดเรื่องเขาอยู่ละสิคิดว่าจะคืนดีด้วยยังไงไม่ให้เสียฟอร์มใช่ไหมล่ะโอ้โหอยากจะคิดอะไรก็คิดไปเถอะย่าแล้วแต่นายแล้วกันมีสมองอยู่แค่หางอึ่งคงจะอธิบายอะไรให้ฟังยากเอาเถอะจะอะไรก็ช่างหนูเถอะ หน่อยปีกกล้าขาแข็งนะใช่ดิบาสมันไม่สำคัญหรอกใช่เปล่าล่ะอ่าบาสหนูจะบอกไว้เลยนะว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยหนูสนิทกับบาสมากที่สุดแล้วก่อนที่จะมาที่นี่หนูก็ไม่มีเพื่อนหรอกนะอยู่แต่กับมิวแล้วก็คนคุ้มกันหาเพื่อนเล่นยากมากเลยได้มาเจอบาสในคฤหาสน์ของหนูเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากแล้วแต่ดีใจมากเลยนะหนูรู้สึกเหมือนกับว่ารู้จักกับบาสมานานแล้วอย่างนั้นแหละอือบาสก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกัน เหมือนกับว่ารู้จักกับโชแปงมานานแสนนานแล้วแล้วที่มาเนี่ยจะมาเล่นอะไรเหรอบาสไม่มีที่อื่นให้เล่นแล้วหรือไงเธอนี่ก็พูดจาแปลกๆเนอะเหมือนไม่อยากมาที่สวนนี้เท่าไหร่ก็ไม่ค่อยอยากจะมาหรอกแต่เห็นว่านายอยากมาก็มาด้วยก็แล้วทำไมถึงไม่อยากมาล่ะครับคุณหนูโชแปงเรื่องของหนูบ้างเหอะบาสอยากเล่นอะไรล่ะ ยายนี่แปลกๆแฮะสวนนี้ตัวเองก็เป็นคนสั่งให้ซ่อมแซมเองแต่ก็ช่างเธอเถอะบาสอยากจะมาเล่นชิงช้าน่ะเล่นด้วยกันไหมไม่เอายะโหปฏิเสธโดยไม่คิดเลยนะทำไมล่ะครับน้องก็แดดมันร้อนเดี๋ยวหนูไปนั่งเล่นในซุ้มดอกไม้ตรงนั้นนะบาสอยากเล่นก็เล่นไปนะชิงช้าน่ะบาสดูจะไม่ค่อยเข้าใจกิริยาอาการของโชแปงซักเท่าไหร่แต่เธอก็ไม่อยากกระตกกระตากเรื่องชิงช้าแกว่งเองให้บาสรู้ เพราะถ้าเกิดว่าบทสรุปมันออกมาว่าเธอคิดไปเองแล้วบาสจะด่าเอาแล้วก็ตั้งแต่ที่มายืนที่สวนนี้โชแปงก็ยังไม่รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นเธอนั่งเล่นอยู่ที่ซุ้มโค้งที่ประดับด้วยต้นไม้และดอกไม้ส่วนบาสนั้นโลชิงช้าเล่นอย่างสนุกสนาน โชแปงคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้คิดไปถึงเรื่องพี่น้ำฝนและเรื่องของคุณพ่อคิดไปคิดมาเธอก็หันกลับมามองบาสซึ่งตอนนี้เธอเองก็ยังไม่รู้เลยว่าที่จริงแล้วเพื่อนที่เธอรู้สึกสนิทนักหนาทั้งๆที่รู้จักกันมาไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเป็นใครจนถึงวันนี้เธอก็ยังไม่ได้คำตอบอะไรจากบาสยกเว้นคำว่าญาติห่างๆซึ่งโชแปงก็นึกไม่ออกว่าห่างแค่ไหนแล้วก็นึกไม่ออกจริงๆว่าเคยมีญาติคน ไหนที่เข้ามาอยู่ในคฤหาสน์สุขาวดีคิดเรื่องบ้านไปก็พานทำให้คิดไปถึงเรื่องพ่อโชแปงเริ่มทำหน้าเศร้าเพราะรู้สึกว่าตัวเองนั้นถูกทอดทิ้งจริงๆซะแล้วเธอคิดว่าคุณพ่อตอนนี้คงหลงเชื่อคารมของเปมิกาภรรยาใหม่จนลืมลูกของตัวเองได้และเธอก็อดคิดไม่ได้ว่าเปมิกาคนนี้หรือเปล่าที่พยายามสรรหาผีเข้ามาไว้ในบ้านเพื่อที่จะหลอกให้เธอกลัวในความคิดของโชแปงอันที่จริงถ้าผู้หญิงคนนั้นจะทำอะไรร้ายกาจขนาดนี้ก็คงไม่แปลกหรอก ยายโชแปงคิดไรอยู่ละเธอเธอยายบ้องอ้าวหือเออเรียกทำไมยะเปล่าเห็นทำตาลอยลอยเป็นอะไรหรือเปล่าร้อนไหมล่ะแล้วนายคิดว่ามันร้อนไหมล่ะยะลองไตร่ตรองเอาเองเหอะเออสงสัยว่ามันจะร้อนจริงแฮะประสาทของยายคุณหนูถึงได้เพี้ยนเพี้ยนแบบนี้ อ้าวหมอนี่จู่ๆมาว่าหนูทำไมกันยะอยากมีเรื่องหรอไงไม่ได้อยากมีเรื่องนะเว้ยแต่ถ้าจะจัดมาก็ไม่ขัดหรอกว่าแต่คิดเรื่องอะไรอยู่คิดเรื่องคุณพ่อกับเมียใหม่ของท่านน่ะสิอ๋อคุณนาอะไรนะเปมิกาอะไรนั่นปะที่เธอบอกว่าเขาลงเธอมาอยู่ที่นี่แหละนะถูกต้องนะยะกำลังคิดว่าเรื่องราวแปลกๆในบ้านจะเป็นฝีมือการเล่นคุณไสยของยายเปมิกาหรือเปล่านะถ้าเป็นคนคนนั้น แล้วก็เรื่องแค่นี้คงทำได้ง่ายๆเธอนี่ก็เที่ยวไปปรักปรำคนอื่นนะถ้าเขาไม่ได้ทำแล้วมาได้ยินเข้าเขาจะเสียใจนะเธอเองก็หัดมองโลกในแง่ดีบ้างเหอะถ้าไม่ทำตัวเป็นคุณหนูสักสามเดือนนะเธอจะน่ารักขึ้นมากเลยรู้ไหมนายอย่ามาทำเป็นรู้อะไรหน่อยเลยเธอเองก็ไม่รู้อะไรเลยเหมือนกันแหละน่าอย่ามาพูดดีเลย จะไปเล่นชิงช้าก็ไปเป๊อย่ามาไล่เหมือนหมูเหมือนหมานะเว้ยยายเด็กคุณหนูว่าแล้วบาสก็ไปเล่นที่ชิงช้าสีขาวเหมือนเดิม แต่ว่าคราวนี้มีบางอย่างเปลี่ยนไป ในขณะที่บาสแกว่งชิงช้าไปมาโชแปงหันไปเห็นเงาดำๆที่เธอเองรู้ว่ามีอยู่ตรงนั้นแต่ไม่อยากจะเจอเงาสีดำตะคุ่มตะคุ่มยืนอยู่ที่ด้านหลังของชิงช้าบาสหันหลังให้ก็เลยมองไม่เห็นเงาดำๆที่ว่านี้เหมือนกับว่ายืนมองบาสอยู่ราวกับว่าบาสไปนั่งทับที่ทางของเขาอยู่อย่างนั้น บาสลงมาเหอะไปกินข้าวกลางวันกันไม่เอาเว้ยว่าแต่ชิงช้านี้ดีจังเลยนะแกว่งเบาๆก็ไปแล้วสนุกดีฮะไม่เห็นน่าสนุกเลยลงมาเถอะหน้าคือหนูหิวแล้วไปหาอะไรกินกันเถอะนะก็บอกแล้วไงว่าไม่ไปจะเล่นชิงช้าเธอจะไปไหนก็ไปสิก็ได้ งั้นนายก็อยู่ตรงนี้แหละเล่นไปเหอะชิงช้าเนี่ยหนูจะไม่มาเล่นด้วยอีกแล้ว เรื่องของเธอไปกินข้าวเลยไปยายเด็กกะโปโลเออไปก็ได้แล้วอย่ามาร้องไห้เสียใจทีหลังก็แล้วกันใครเขาจะไปร้องไห้เพราะไม่ได้กินข้าวกลางวันกันละยายบ้าโชแปงวิ่งไปจากที่สวนนั้นอย่างเร็วถ้าบอกว่าวิ่งหนีคงจะใช่กว่าเธอหันมามองบาสและชิงช้าเป็นระยะระยะเงาดำทะมึนที่อยู่ข้างหลังบาสยังคงยืนอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนแต่บาสก็ยังคงโลชิงช้าไปอย่างสนุกสนาน โชแปงวิ่งมาจนถึงตัวคฤหาสน์และก็หันไปเห็นอุ่นเรือนกำลังเตรียมสำรับกับข้าวเด็กหญิงวิ่งตรงเข้าไปหาแม่นมของเธอในทันทีด้วยอาการกระหืดกระหอบอุ่นเรือนเห็นว่าคุณหนูของตัวเองวิ่งมาแบบนั้นก็ร้องดุเธอไม่อยากให้วิ่งเร็วๆเพราะว่ามันเป็นกิริยาที่ไม่ดีแต่ในใจโชแปงคิดว่าถ้าวิ่งหนีผีก็คงต้องวิ่งเร็วประมาณนี้ละมั้งคุณอุ่นเรือนคะคุณหนูโชแปงทำไมวิ่งล่ะคะมีแต่เด็กกับขโมยนะคะที่วิ่งเร็วๆน่ะ อ่าขอโทษค่ะต่อไปถ้าไม่จำเป็นหนูก็จะไม่วิ่งอีกดีแล้วล่ะค่ะเราเป็นผู้ดีมีสกุลอย่าวิ่งให้ใครเห็นนะคะแหะแหะเออคุณอุ่นเรือนคะหนูมีเรื่องจะถามหน่อยนะคะอะไรเหรอคะคุณหนูสวนที่หนูให้คนสวนไปซ่อมแซมนะคะ อ้อสวนสีขาวที่อยู่ข้างหลังบ้านน่ะเหรอคะคนสวนทำไม่ถูกใจเหรอคะคุณหนูเปล่าค่ะไม่ใช่ค่ะคนสวนทำไว้สวยมากค่ะขอบคุณนะคะคุณอุ่นเรือนไม่เป็นไรค่ะนี่ก็เป็นหน้าที่ของอุ่นเรือนอยู่แล้วแต่หนูสงสัยนะคะว่าสวนสีขาวนั่นน่ะเป็นสวนของใครเหรอคะเฮ้ทำไมถึงอยากรู้ล่ะคะสวนของคฤหาสน์สุขาวดีก็คือสวนของพวกคุณหนูและครอบครัวไม่ใช่เหรอคะ ก็ใช่นะคะแต่หนูแค่อยากรู้ว่าคนสุดท้ายที่จัดสวนนั่นน่ะเป็นใครเหรอคะคนสุดท้ายที่จัดสวนนี้เหรอคะก็คุณแม่ของคุณหนูไงล่ะคะเอ๊ะเป็นคุณแม่เหรอคะไม่เห็นจะเหมือนเลยอะไรเหรอคะที่คุณหนูว่าไม่เหมือนนะคะอ๋อเปล่าไม่มีอะไรคะคุณอุ่นเรือนเดี๋ยวหนูเอาอาหารไปกินบนห้องนอนนะคะ ได้สิคะเดี๋ยวอุ่นเรือนจัดการให้นะคะที่จริงการที่โชแปงอยากเอาอาหารเที่ยงไปกินบนห้องนอนไม่ใช่อะไรอย่างอื่นนอกจากว่าเธออยากได้ชัยภูมิดีๆสำหรับแอบมองไปที่สวนและก็เป็นไปอย่างที่เธอคาดเดาบาสยังคงสนุกอยู่กับการโลชิงช้าเล่นซึ่งจริงๆแล้วก็ดูว่ามันไม่ได้สนุกอะไรนักหนาแต่ที่ไม่ยอมหยุดเล่นก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรหรืออาจจะเป็นเพราะว่าถูกผีที่ยืนอยู่ตรงนั้นสิงเอาแล้วก็ได้นี่เป็นตอนกลางวันโชแปงไม่อาจระบุได้ว่าสิ่งที่เธอเห็นเป็นอะไร และมีรูปร่างแบบไหนแต่ในความคิดเอนั้นอะไรก็ตามที่อยู่ตรงชิงช้าจะเป็นอะไรก็ช่างแต่เธอไม่ขอยุ่งด้วยอย่างแน่นอนที่สุดนี่อาจจะเป็นครั้งแรกตลอดเวลาที่ผ่านมาหกวันที่เธอได้อยู่คนเดียวในช่วงกลางวันโชแปงหวนคิดถึงแต่คุณพ่อและบ้านที่เธอจากมามีอะไรบางอย่างทำให้เธอรู้สึกว่าอยากกลับบ้านอยากไปหาคุณพ่อของเธออะไรบางอย่างนั้นคงจะเป็นความเหงาเธอคิดไปถึงขั้นว่าตอนนี้คุณพ่อจะยังรอเธออยู่ที่บ้านไหมหรือว่าตอนนี้ท่านจะหัวเราะเยาะสนุกสนานที่ได้จับตัวเธอมาขังไว้ในนี้ เวลาผ่านไปนานเหลือเกินหลังจากที่โชแปงตกอยู่ในภวังค์คิดถึงบ้านนี่ก็เกือบที่จะเย็นแล้วเมื่อเธอได้สติเธอก็หันไปมองรอบๆตัวซึ่งเป็นอิริยาบถธรรมดาสามัญไม่ได้คิดอะไร แต่สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาเธอทำให้คุณหนูน้อยถึงกับอึ้งและหวาดกลัว เพราะว่าตอนนี้บาสยังคงเล่นชิงช้าอยู่ที่สวนดอกไม้ผีสิงนั้น ถึงแม้ว่าเธอจะกลัวแต่ว่าถ้าถึงขนาดนี้แล้วเธอจำเป็นจะต้องไปตามเพื่อนสุดรักของเธอกลับมาให้ได้ ไม่ว่าเพื่อนจะถูกสะกดจิตหรือว่าผีลักซ่อนอะไรก็ตามทีโชแปงวิ่งไปที่สวนอย่างรวดเร็ว ในใจเธอคิดว่าจะต้องรีบไปให้ถึงก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน เธอทั้งกลัวทั้งโมโหกลัวผีก็ กลัวแถมยังต้องโมโหบาสที่ไม่ยอมเลิกเล่นอีก ราวกับว่าวันนี้ระยะทางมันไกลแสนไกล โชแปงวิ่งเท่าไหร่ก็วิ่งไม่ถึงสวนดอกไม้นั่นสักที แต่ถึงแบบนั้นเธอก็ไม่ท้อเธอยังคงวิ่งไปไม่หยุดกว่าที่จะมาถึงสวนดอกไม้ก็มืดซะแล้ว โชแปงใช้เวลาเดินทางจากคฤหาสน์มาเป็นสองเท่าของปกติ สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าของเธอก็คือบาสที่หน้าแดงก่ำเป็นเพราะว่าตากแดดมาทั้งวันแล้วก็รู้สึกว่าสติไม่ค่อยจะอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่ เธอดึงเพื่อนรักลงมาจากชิงช้า